ประมาณ60ถาดครับ60ถาดเลยครับพี่น้อง กดลงไปครับ กดเพื่อให้เกิด หลุมเพื่อที่จะหยอดเมล็ดนะครับพี่น้อง ครับหลังจากเปิดออกมาแล้วครับพี่น้อง นับจากมือหยอดเมล็ดก็เป็นมือที่8นะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวเชษอีกคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้บ่าวเชษจะพาพี่น้องมาเพาะกล้าพริกครับ พริกจะเป็นพริกซุปเปอร์ฮอตครับซุปเปอร์ฮอตตัวนี้จะเป็นของดาวทองบริษัทดาวทองเป็นพันธุ์ของแบรนด์ฮอตนะครับเด้อ ดินที่จะใส่คือของคาดเมนครับวัสดุ ปลูกคุณภาพสูงครับ ที่เลือกใช้ดิน ยี่ห้อนี้ก็เพราะว่า อุ้มน้ำได้ดีแล้วก็การเจริญเติบโตของ ต้นกล้าพริกเฮาครับเติบโตได้ดีนะครับเด้อ ครับดินสอบหนึ่งนี้ น้ำหนักประมาณ 35-36 โลครับ จะเพาะกล้าได้ถ้าถาด200พอได้อยู่ประมาณ60ถาดครับ60ถาด60ถาดก็จะได้เพาะกล้าในบักพริกได้อยู่ประมาณ10,000กว่าต้นครับก็จะพอดีครับกระป๋องไงนี่นะครับเด้อ ชุดนี้จะพอดีกันครับพี่น้อง ครับไปเบิ่งเนื้อดินกันเลยครับพี่น้องใส่มีดกรีดออกนะครับพี่น้อง ครับนี่คือลักษณะของเนื้อดินนะครับเด้อ ครับนี่คือลักษณะของเนื้อดินนะครับพี่น้อง ลักษณะดินจะ เป็นคล้ายๆกิ่งไม้หรือเศษวัสดุมาหมักหมมกันครับพี่น้อง จะบ่แม่นดินทั้งเบิดนะครับเด้อ นี่ครับจะเป็นล้วนซุยจังซี่ครับสาเหตุที่บ่าวเชษเลือกใส่ถาด200หลุมนะครับพี่น้องเพราะว่ามันจะประหยัดดินนะครับพี่น้อง ครับก็โรยขี้ดินให้ทั่วถาดเลยครับพี่น้อง ครับเกลี่ยไปให้ลงทุกหลุมนะครับพี่น้องให้ดินลงปริมาณ สม่ำเสมอกันครับพี่น้อง หลังจากเข้าเกลี่ยดิน หมดแล้วเด้อครับมัน เฮาสิใส่ถาดเปล่าครับ ถาดเปล่าแบบนี้ครับกดลงไปครับ กดเพื่อให้เกิด หลุมเพื่อที่จะหยอดเมล็ดนะครับพี่น้อง ครับก็จะเป็นหลุมประมาณนี้ครับเปิดกระป๋องมาครับพี่น้อง จะเห็นเมล็ดพันธุ์มัน นี่ครับหลังจากนั้นเราก็จะมาหยอดลง หลุมละ1เมล็ดครับนี่ บ่ต้องใส่หลายนะครับพี่น้องหลุมละ1เมล็ดก็พอครับ ครับหลุมละ1เมล็ด ค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เมล็ดพันธุ์นี่เราบ่ต้องไปแช่น้ำนะครับพี่น้องเปิดกระป๋องแล้วก็ หยอดเมล็ดลงได้เลยครับ หลังจากที่เราหยอดเมล็ด ลงหมดทุกหลุมแล้วนะครับเด้อหลุมละ1เมล็ด หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปครับก็คือโรยดินทับครับ โรยดินกลบข้างหน้าเลยนะครับพี่น้อง ครับโรยดินลงทีเลยครับกลบให้ทั่วเลยครับพี่น้อง ครับขั้นตอนนี้เราบ่ต้องกดนะครับพี่น้อง ปล่อยไปธรรมดาครับ พอเรียบจังสีครับหลังจากเรา กบเมล็ดพันธุ์เบิดแล้วนะครับเด้อ ขั้นตอนต่อไปคือการรดน้ำครับ รดน้ำ รดให้เปียกชุ่ม อยากรู้ว่าเปียกส่ำใดครับพี่น้องจึงสิพอดีครับ สามารถใส่นิ้วเฮานี่ครับกดเบิ่งได้ครับ ถ้ามีน้ำขึ้นมาจังซี่ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง คือลักษณะนี้ก็คือพอดีครับเนี่ย ครับนี่เพราะว่าเขาจะค่อยๆระบายน้ำซึมไปขั้นตอนต่อมาเด้อครับพี่น้องก็คือนำถาด ที่เพาะกล้าพริกเฮานี่ครับ มาวางเรียงซ้อนกันเป็นถาดประมาณ5ชั้นนะครับเด้อ ประมาณ5ถาดครับพี่น้อง วางเรียงในลักษณะนี้นะครับพี่น้องเป็นระเบียบ เพื่อที่ว่าเขาจะคลุมผ้าได้ง่ายครับ ครับต่อมาก็คือคลุมผ้าครับใส่ผ้ายาง ธรรมดาเลยครับคลุมให้มิดชิดได้เลยครับพี่น้อง คลุมให้มิดชิดหมดทั้ง นี่ครับ
ครับเราจะบ่มไว้แบบนี้ประมาณ5มื้อเด้อครับเด้อหรือจนกว่าต้นกล้าจะงอกขึ้นหลังกุ้งครับพี่น้อง
ขั้นตอนต่อมาเด้อครับพี่น้อง นี่เบ้าเฉดบ่มไว้ประมาณ6มื้อแล้วครับหลังจากที่เพาะกล้าหยอดเมล็ดพันธุ์ลงนะครับเนาะ สิพาพี่น้องมาเปิดเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องจะเป็นจังไดครับพี่น้อง ครับหลังจากเปิดออกมาแล้วครับพี่น้อง ครับนี่คือลักษณะต้นกล้าที่พร้อมที่ จะออกไปวางเรียงในโรงเรือนกันแล้วนะครับเด้อ นี่บ่าวเชษเอาออกซ่าอยู่มื้อหนึ่งครับปกติเมื่อวานก็ต้องเอาออกเนาะครับเนาะ เมื่อวานติดธุระเนาะครับเนาะ ครับบ่เป็นหยังครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าถาดข้างล่างจะเป็นจั่งใดจะงอกขึ้นคือถาดข้างบนบ่ ครับไปเบิ่งกันเลยครับ ครับคือซ้อนกันเรื่อยๆเพิ่นจะงอกกันได้บ่เนาะครับเนาะหลายคนอาจจะสงสัย งอก ขึ้นเบิดทุกถาดเด้อครับเด้อแต่ว่าถาดข้างล่างเพิ่นจะช้ากว่าหมู่แน่ครับพี่น้องก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าลักษณะของถาดเพิ่นจะงอกขึ้นมา นำช่องนี้ได้อยู่ครับนี่ วางเรียงซ้อนกันก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ครับเอาออกมาวางเรียงจังซี่นะครับเด้อ ครับ ลักษณะพื้นของโรงเรือนนี้บ่าวเชษสิใส่กระสอบครับกระสอบขาดปูไว้นะครับ กันรากพริก ลงดินครับพี่น้อง เวลาไปปลูกจังสิบ่เหี่ยวเฉาเด้อครับเด้อ ถือว่างอกโอเคอยู่ครับพี่น้องด้านข้างบนโรงเรือนนี่ ใส่ผ้าสแลนนะครับเด้อแล้วก็เอา ผ้ายางทับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง เพื่อป้องกันฝนและแดด ครับนี่คือลักษณะต้นพริก นับจากมื้อหยอดเมล็ดก็เป็นมื้อที่8เด้อครับพี่น้อง แต่บ่าวเชษเอามาวาง อยู่ในโรงเรือนนี้เป็นมื้อที่2ครับพี่น้อง สังเกตเอาเบิ่งต้นพริกจะตั้งตรงขึ้นแล้วก็มีใบสีเขียวเข้มขึ้นครับ นี่คือการแตกใบแรกนะครับพี่น้อง ใบแรกจะมีอยู่2ใบครับ ก็ถือว่าต้นพริก เกิดได้มาตรฐานครับ นี่คือการนำเสนอวิธีเพาะกล้าพริกแบบง่ายๆครับพี่น้อง ผู้ใดอยากนำไปใช้ก็นำไปทดลองก็ให้พี่น้อง เฮ็ดแบบบ่าวเชษเบิ่งนะครับเด้อง่ายสะดวกสบายครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเชษก็นำสาระความรู้มาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ สวัสดีครับ